ก็พึงพากันตั้งใจให้ดี สังขารร่างกายอันนี้ไม่คอยอยู่ท่า ต้องรีบทำความเพียร เรารู้ไม่ได้ว่าความตาย มันจะมาถึงวันไหน เมื่อตายลงไปแล้วมันก็ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ฝึกตน ไปสู่โลกหน้า มีแต่ไปเสวย ผลบุญผลบาป ที่ตนทำในโลกนี้เท่านั้น ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความเพียร ให้เหมือนอย่างที่เราเกิดมาเป็นคนในโลกนี้ เกิดเป็นคนมาในโลกนี้ มันมีอุปสรรค หลายสิ่งหลายอย่าง อันเป็นเหตุที่จะให้เราได้ต่อสู้ การต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆเนี่ยทำให้ บุญบารมีแก่กล้า ถ้าบุคคลไม่เห็นทุกข์ ไม่เบื่อหน่ายในทุกข์ ก็จะไม่ ต่อสู้กับเหตุแห่งทุกข์ จะปล่อยตนให้ลอยไปตามเหตุแห่งทุกข์นั่นนั่น เหตุที่เราเกิดมาในโลกนี้ มันเต็มไปด้วยทุกข์ภัยพิบัติต่างๆ แวดล้อมอยู่ชีวิตอันนี้นะ คอยคุกคามชีวิตอันนี้ให้ ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ อันนี้ท่านเรียกว่าบริวารของความตาย คือเช่นเจ็บ ตาเจ็บหู ปวดศีรษะ เจ็บแขนเจ็บขาอะไรหมดนี้นะ มันบริวารของความตายทั้งนั้นเลย มันมาเตือนล่วงหน้าไว้ก่อน ว่าระวังให้ดี ไอ้ความตายมันจะมีอยู่ข้างหน้านั้นไม่นานนัก ต้องรีบสำรวมจิตใจของตนให้ดี อย่าปล่อยใจให้ตกไปในที่ต่ำ อันที่ต่ำนั้นท่านหมายเอาความโลภความโกรธความหลง สามอย่างนี้แหละ เป็นเหวลึกของ ดวงจิตผู้ไปยึดมั่นถือมั่นกิเลสสามกองนี้ไว้ เดี๋ยวจะ กิเลสสามกองนี้จะฉุดคล้าเอาจิตนี้ให้ ตกลงไปในเหวแห่งความทุกข์ ความเดือดร้อนนานาประการ ดังนั้นพึงประคองจิตของตนไว้ให้ดี อย่าให้มันหวั่นไหวไปตามชราพยาธิมรณะ เพราะว่า ถึงหวั่นไหวไปได้มันก็ไม่คืนดีคืนมา อันการปล่อยจิตให้หวั่นไหวใช่ไหมมันเป็นทุกข์ การควบคุมจิตให้ตั้งมั่นอยู่ได้ มันไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน นั่นมันก็ต้องเอาทางนี้แหละผู้มีปัญญาเพื่อเทียบกันดูแล้วนะ เอาทางไม่หวั่นไหวนี่นะนั่นแหละ อดกลั้นทนทานต่อทุกขเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นในกายและในจิต ต่อจากนั้นไปก็ เพียรพยายามละเหตุแห่งทุกข์ บางสิ่งบางอย่างที่จิตใจมันยึดถือไว้ นั่น ไอ้เรื่องอย่างนี้นี่ไม่มีใครรู้ให้ ตัวเองแหละรู้เองว่า ตนได้ยึดเหตุแห่งทุกข์ไว้อย่างไร นี่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคน จะต้องกำหนดรู้ เมื่อรู้ชัดแล้วว่านี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ก็กำหนดละมัน นี่แหละการทำความเพียร ให้เข้าใจ เมื่อไม่เห็นตัวมันไม่เห็น เหตุ นั้นจริงจังเข้ามันก็จะไปละได้อย่างไรเพราะไม่เห็นนี่ เหมือนอย่างที่เราไม่เห็นงูพิษอย่างนี้แหละ ท่านไปเหยียบมันเข้ามันก็ขบกัดเอา ต้องได้รับความเจ็บปวดทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อใจนี่เข้าไปยึดถือสิ่งใดในกิเลสสามกองเนี่ย เป็นต้องได้รับทุกข์ทนทรมานจริงๆนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงได้ทรง แนะนำสั่งสอนพุทธบริษัท ให้เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ ให้เห็นคุณของการเพียรพยายามละกิเลสเหล่านี้ ว่าเป็นคุณเป็นบุญกุศลอันสูงส่ง จริงๆนี่ เมื่อผู้ใดเห็นคุณแห่ง การทำความดี ดังกล่าวมานั้นก็จะขยันทำความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าเห็น คุณค่าของความดีแล้วว่า มันอำนวยความสุขให้แก่ตนอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ก่อนมาเมื่อยังไม่ได้ ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ จิตใจมันเร่าร้อนอยู่เพราะนั้นโมโหโทโสก็ร้ายก็เกิดขึ้น ในใจมากมาย เมื่อมาได้ปฏิบัติธรรมเข้าไปแล้ว พิจารณาเห็นร่างกายสังขารไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มีความแตกความดับไปเสมอเสมออย่างนี้ มันก็บรรเทาความโลภความโกรธความหลงลงมากมาย พอเห็นมองเห็นกายนี่มันไม่ยั่งยืนไม่ทราบว่า จะสะสมไปอะไรนักหนา นี่ ผู้มีปัญญาแล้วมันก็คิดเห็นอย่างนี้แหละ ผู้ใดที่มันยังอยู่ในโลกนี้มันก็ใช้สอยไปเองมันแหละ ทรัพย์สมบัตินั้นนะ เมื่อสอนใจได้อย่างนี้มันก็ไม่ห่วงไม่หวง ในทรัพย์สมบัตินั้น ตลอดถึงอัตภาพร่างกายซึ่งเป็นทรัพย์ภายใน อันนี้มันก็ ปลงได้วางได้ ในเมื่อมาเห็นแจ้งด้วยปัญญาอย่างว่ามานั้นนะ ดังนั้นแหละทุกคนอย่าพากันประมาท พระยามัจจุราชนี่มันมีอานุภาพไม่ใช่น้อย เมื่อมันมาเข้าสิง ร่างกายของผู้ใด ทำให้ร่างกายของผู้นั้นเจ็บปวด ทุกขเวทนา อย่างยิ่ง ทางที่จะ บรรเทาทุกขเวทนานี้ได้ ก็โดยอาศัย ความอดความทนอย่างหนึ่ง ความรู้เท่า ว่าเวทนานี้ก็สักว่าแต่เวทนา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เพ่งให้เห็นเวทนาเห็นทุกขเวทนาก็ดี สุขเวทนาก็ดีก็สักแต่ว่าชื่อเฉยๆแต่เมื่อเพ่งโดยปรมัตถ์แล้วมันไม่มีอะไรเป็นตัวตนเลย มีแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรม อาศัยกันอยู่ธรรมทั้งหลายเหล่านี้มัน วิบัติปองดองกันไม่ได้ก็กระทบกระทั่งกัน ถึงซึ่งความเจ็บปวดทุกขเวทนาในใจ ดังกล่าวมานั้น นี่ ก็จะพอได้เห็นได้แล้วว่า อานุภาพแห่งคุณงามความดีเนี่ย มันมีแต่จะนำ จิตใจของคนให้พ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับ ไม่มีทางถอยหลัง เพราะว่าขั้นถอยหลังไปมันก็ไปเจอศัตรูเก่าอีกแล้ว อย่างนี้ถ้าไปหน้าเรื่อย ภาคเพียรพยายามละเหตุแห่งกิเลสต่างๆเหล่านี้ไปเรื่อยๆกิเลสเหล่านี้มันก็อ่อนกำลังลงมาเมื่อใจไม่ส่งเสริมมันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็น บาปก็ดีเป็นบุญก็ดีเป็นกิเลสก็ดี มันก็ล้วนตั้งแต่ ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนทั้งนั้นแหละ มีเกิดขึ้นแล้วก็มีเสื่อมไปเป็นธรรมดา ไม่เสื่อมตั้งแต่ความรู้ยิ่งเห็นจริงเท่านั้นแหละ ฉะนั้นพยายาม สอนใจของตนให้เป็นคนชอบ ความรู้ยิ่งความเห็นจริง เมื่อมันชอบอย่างนั้นมันก็พยายามแลเรื่องมันนะ พยายามเพ่งพิจารณา ความจริงของสังขารทั้งหลาย บ่อยๆเข้าไป มันก็เห็นเลย มันก็เห็นความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ของร่างกายสังขารนี้ด้วยปัญญาแบบนี้นะ ไม่ใช่เห็นด้วยสัญญา ไม่ใช่เห็นด้วยเหมือนอย่างตาหนังที่มองเห็นคนตาย หรือคนแก่หมู่นั้น แต่ถ้ามองเห็นอย่างนั้นน้อมเข้ามาในใจ มันก็ไม่ผิดอะไรอ่ะ ก็เป็นอุบายเตือนตนนะเราก็จะแก่เหมือนอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้นะ ดังนั้นให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจลงไป โอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญสมาธิภาวนานี่ มันหายากเต็มทีนะ ได้เกิดเป็นคนมาแล้วเมื่อไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนา ก็ไม่ได้ฝึกตนอย่างว่านี้ นั่นเอง ตลอดถึง สติปัญญาอะไรก็ดี มันก็ต้องเกิดขึ้นจากการฝึกตนบ่อยๆนี่แหละ หัดคิดหัดวิจารณ์ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันเห็นโดยแจ่มแจ้ง นี่นะ หัดคิดหัดวิจารณ์ข้อธรรมะ ต่างๆที่ตนได้ร่ำเรียนมา ให้น้อมเข้ามาสู่จิตใจ ให้มาพิจารณาเห็น คุณค่าแห่ง ใจที่สงบระงับ นั่นให้มากๆทีเดียว คนเราถ้าใจไม่สงบแล้วก็ไม่มีความสุขเลย มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน อันจิตใจของคนเรานี่ มันไม่ค่อยจะน้อมไปสู่ความสงบเรื่องมันนะ มันมีแต่จะน้อมไปสู่ความวุ่นวาย ความสนุกสนาน ชั่วเล่นชั่วคราว นั่นแหละเป็นส่วนหลายทีเดียว ดังนั้นนะ จึงพากันตั้งอกตั้งใจ พิจารณาให้รู้เท่า ของไม่เที่ยงต่างๆเหล่านี้ ตามความเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพ ของมัน เมื่อหัดปล่อยหัดวางได้ มันก็เบาไปเรื่อยแหละใจนี่นะ มันก็เบิกบานผ่องใสไป ความทุกข์ก็ไม่ค่อยปรากฏในใจ เพราะว่าเพียรพยายามละเหตุแห่งทุกข์เสมอเสมอไป